โอ้ เสียสล็อตอีกแล้วโอ้ ทำไงดีวะ พักดีกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยบีมทำไมช่วงนี้ไม่มาโรงเรียนเลยวะ
เออบี
กูเหรออ๋อช่วงนี้กูทำทุนว่ะ
เออ ทำอะไร
เยี่ยม
โอ้ย
อยู่วะ ทำอะไรวะเพื่อน
ฮะ ปั่นบาร์เหี้ย
โอ
เรื่อง
ทำไม้
ยไอ้
ว่า
เออ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงหยุดหลายวันเลยแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวกูไปเลยพรุ่งนี้กูไปแน่นอนเว้ย
โอ้โห
เฮ้ยแน่ใจเปล่า
เอ้ยมันคิดไงไอ้บีมวะมันเอาตังค์มาเล่นบาคาร่าโรงเรียนก็ไม่มา
เออ
ไอ้เหี้ยกูว่ามันน่าจะตกแน่นอนว่ะไอ้เหี้ยแถวก็ไม่เข้าไอ้เหี้ยเรียนก็ไม่เรียนว่ะเพื่อน
เออ ว่าแม่งตกแน่
ไอ้เหี้ย มันมันจะมาจริงเปล่าวะพรุ่งนี้อ่ะ
ว่าน่าจะมาแหละ
วันนี้มันมานะแต่พรุ่งนี้ไม่รู้มันจะมาจริงไหมอ่ะ
เอารอดูพรุ่งนี้แล้วกัน
เออรอดูรอดู
เอ้ยแปดโมงแล้วทำไมพวกนี้ยังไม่มาวะ เฮ้ยกายทำไมมาสายจังวะ
โอ้พอดี รถมีปัญหานิดนึงว่ะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
ไปไปเขาเล่นดีกว่า
ว่าวันนี้วันของกูอะไงก็ต้องแตกว่ะวันเนี้ยไอ้เหี้ย มา ไหลเว้ย โอ้ไอ้เหี้ย โอ้ ขาดทุนเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยกายเป็นไรกาย
เฮ้ยกายเป็นไรเพื่อน หรือว่ามีปัญหาเรื่องการเรียนนิดหน่อยว่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวเราขอโอนจากข้างในเอง
อุ้ยจริงเหรอขอบคุณมากเลยว่ะ
จริง เออไม่เป็นไรอ่ะ
ขอบคุณมากว่ะ มีอะไรก็บอกกันได้กาย ได้ได้ได้ขอบคุณมากเว้ย
แก
บีม บีมเพื่อน บีม บีม บีมเพื่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้มาโรงเรียนหลายวันคิดถึงที่ผายเลยเหี้ย
ธีรพัฒน์
ครับ
ค่ะคุยหน่อย ครูมีเรื่องจะคุย
ครับ
เอานั่งลงจะคุยอะไร
รู้ครับ
เรื่อง
เรื่องขาดเรียนครับ
อืมทีนี้ธีรพัฒน์ดูใน อาร์ เอส ธีรพัฒน์ขาดไปแล้วกี่ครั้ง
สองครับ
อืม ธีรพัฒน์เหลือเวลาขาดอีกกี่ครั้ง
อ่าอีกสองครับ
อีกสองครั้งแต่จริงๆอ่ะไม่สมควรจะเกินสองครั้งแล้วนะก็คือหลังจากเนี้ยไม่ขาดแล้วนะคะ
ครับผม
สัญญา
สัญญาครับ ครับ
รู้สึกผิดไหมเนี่ย
รู้สึกผิดครับ
ครับ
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 เฮ้ยบีมาโรงเรียนเป็นด้วยเหรอ
มาดิเฮีย
ห้าโมงถึงห้าโมง
เฮ้ยไหนวันนั้นมึงบอกว่าจะมาโรงเรียนวะไม่มาตั้งหลายวันเลย
หมายถึงว่า
ไม่ได้โกหกเลยกูก็มาเหมือนเดิมเลย
ทำไม ทำไมมึงมาตอนนี้เนี่ย
มันสายแล้วเนี่ยรู้เปล่า
ได้
ก็มาทางนี้แน่
คือสัปดาห์หน้า
แล้วพรุ่งนี้จะมา
สอบ present
อีกไหมเนี่ย
มา
สอบปลายภาค
มาทุกวันเว้ย
แน่เปล่าเนี่ย
แน่
กั้งก่อนพูดนี้ไอ้เหี้ย
เออ
ก็ตั้งใจเรียนแล้วกัน
โอเค
ไปนั่งไปไปนั่งไป
ได้
เดี๋ยวไป
เพราะว่ามันสิบแปดสิบแปดแล้วก็
เอ้าไอ้บีมเป็นไรอ่ะ
เฮีย สอบตก
ยากเลยทีนี้ แล้วก็เรื่องตลอดอ่ะพอลงบ้างนะ
นี่ ลูกเนี่ย ยังไม่เล่นเลย
โอเค มึงบอกไม่เล่นไหมสัส
เฮ้ยนี่มันเป็นรูปเฉยๆเนี่ย
เออเจอกันเจอกัน โชคดีโชคดี ไม่ทำอะไรจริงได้ไอ้เหี้ย นั่งนั่งโชว์เลยทีละ มึงจะกิน ไอ้บีมทำไมช่วงนี้ไม่มาเลยวะ มึงบอกกูว่าไงในไลน์อ่ะ
ไอ้เหี้ยพูดไม่ออกเดี๋ยวเข้าไปตัดอ่ะ
ดีมากอย่าบันเยอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเสียตัว
เคเคแต่ช่วงนี้แตกนะ
เฮ้ยแต่เยอะเลยเหรอ
เออ
เฮ้ย
แตกสองสามหมื่นอ่ะ
ไปดูไปดูที่บ้านมึงได้เปล่า
ได้
โอเคโอเค